You know me a little go จำได้ไหมครับ วันนี้หลายคนนึกถึงประโยคนี้เลย You know me a little go นะอย่าไปเอาเรื่องไอ้แกรมมาอะไรมาจับไม่ใช่เอาสาระของมันคุณรู้จักผมน้อยเกินไปนะฮะ นี่ผมไปเจอ Facebook ของคุณพี่ท่านนี้นะครับคุณนิติมาเนี่ยนะครับเน่ น่าจะดูอยู่ด้วยขออนุญาตนะพอดีเห็นแล้วบอกมันถูกใจ You know me a little go โง่ซ้ำซากนะเด็กน้อย นะนี่แหละเพราะเรื่องแบบนี้มันต้องทันคนนะฮะต้องทันคือถ้าเรามีนายกที่อะไรก็ไม่ทันเกมเขานะครับแล้วจะไปบริหารประเทศได้ยังไงจะไปทันเกม ศัตรูต่างชาติได้อย่างไรครับ นะพี่เท้งฮะแล้วพรรคประชาชนก็เต็มไปด้วยคนแบบนี้นะฮะ คุณดูพิธาไหมวันนี้พิธาเนี่ยเงียบกริบเลย เจ้าของวาทกรรมมีทหารไว้ทำไมรบไปก็แพ้เขาเนี่ย วันนี้เงียบกริบไม่กล้าโผล่หัวออกมาจากเรือประมงไปมุดอยู่ใต้ท้องเรือแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนมีคำตอบแล้วว่าทหารมีไว้ทำไม นะครับเอาละครับ ส่วนเรื่อง ผมตอบคำถามให้นะครับอีกหนึ่งคำถามว่าเอ๊ะมีสงครามแบบนี้ มันจะเลือกตั้งได้เหรอ เรามีพื้นที่7จังหวัดชายแดนเนี่ยนะครับไล่มาตั้งแต่อุบล ศรีสะเกษสุรินทร์นะ บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราดอะไรเหล่านี้นะ กฎหมายว่ายังไงบ้างนะครับเพราะว่าหลักการแล้วเนี่ยมันต้องเลือกตั้งพร้อมกันวันเดียวกัน นะ แต่ไปดูแล้วเนี่ยนะครับเอาเบื้องต้นก่อนนะฮะเดี๋ยวท่านผู้รู้กฎหมายอย่างละเอียดเนี่ยก็คงอาจจะออกมาให้ความเห็นกันนะครับ ผมเข้าไปค้นข้อมูลดูกฎหมายรัฐธรรมนูญดูกฎหมายเลือกตั้งนะซึ่งเป็นกฎหมายลูกเนี่ย ก็ปรากฏว่า มันไม่ถึงขนาดที่เราจะงดการเลือกตั้งนะโดยยกเหตุสงครามขึ้นมาหนึ่งก็คือมันไม่ใช่เป็นสงครามที่เกิดขึ้นทั้งพื้นที่นะ โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะครับมาตรา 103 เนี่ยเขาพูดถึงกรอบเวลาการเลือกตั้งหลังยุบสภา นะบอกว่าเมื่อมีพระกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรให้มีการเลือกตั้งทั่วไปภายในไม่เกิน45 ถึง 60 วันนับตั้งแต่วันที่พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรใช้บังคับก็แปลว่าอะไรไม่สามารถงดหรือเลื่อนเลือกตั้งทั่วประเทศได้แม้จะอยู่ในภาวะสงคราม ในขณะที่มาตรา 93 เนี่ยนะครับ กฎหมายเลือกตั้งเนี่ยนะบอก กฎหมายรัฐธรรมนูญในกรณีที่การเลือกตั้งทั่วไปจัดขึ้นแต่ผลการเลือกตั้งยังไม่เสร็จสิ้นในทุกเขตเลือกตั้งด้วยเหตุใดก็ตาม การคำนวณ จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและการประกาศผลเลือกตั้ง เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติแม้ผลการเลือกตั้งจะยังไม่เสร็จสิ้นในบางเขตเลือกตั้งก็ตามนะครับก็คือมันอาจจะตีความได้ว่า หากพื้นที่ใดจัดเลือกตั้งไม่ได้เพราะมีสงครามหรือความไม่ปลอดภัยนะก็ไม่ทำให้การเลือกตั้งทั้งประเทศเป็นโมฆะนะครับ แล้วไปดูพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งปี 61 มาตรา 24 เขาบอกว่าในกรณีมีเหตุอันสมควรสงสัยว่าการเลือกตั้งในหน่วยใดอำเภอใดจังหวัดใดไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ ให้คณะกรรมการเลือกตั้งมีอำนาจสั่งให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่ในหน่วยนั้นหรือให้เลื่อนการลงคะแนนออกไปตามความจำเป็นนะอันนี้ก็เป็นกฎหมายที่ไปดูตัวบทมาแล้วเนี่ยนะครับ ไปดูตัวบทมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องบอกว่าเดี๋ยวรอกกต.ออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่งเพราะว่าเขามีหน้าที่โดยตรงนะครับ